สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผูกมัดเยอะไป เสรีพิศุทธ์ชี้ MOU ลงรายละเอียดมากไป เหมือนก้าวไกลพยายามผูกมัดพรรคร่วม เสรีพิศุทธ์ชี้ MOU ลงรายละเอียดมากไป เหมือนก้าวไกลพยายามผูกมัดพรรคร่วม แนะควรเป็นแค่กรอบกว้างๆ มุ่งให้ทุกฝ่ายมีอุดมการณ์ตรงกัน ย้ำการเดินหน้าตั้งรัฐบาล วันที่ 20 พฤษภาคม 66 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงความคืบหน้าการพิจารณา MOU ของพรรคก้าวไกล เพื่อตั้งรัฐบาลว่า ขณะนี้กำลังดูอยู่ โดยเนื้อหา MOU มีประมาณ1หน้ากระดาษกว่าๆ และกำลังดำเนินการแก้ไขส่งกลับไป เนื่องจากมองว่าเนื้อหาใน MOU ลงรายละเอียดมากเกินไป เช่น ปฏิรูปทหาร ประเด็นสมรสเท่าเทียม ประเด็นสุราก้าวหน้า แต่ไม่มีประเด็นมาตรา 112 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มองว่า MOU ข้อตกลงระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนี้ต้องไม่ลึกลงลึกในรายละเอียด แต่ควรทำให้เป็นภาพกว้างๆ เพราะเหมือนว่าพรรคก้าวไกลกำลังจะผูกมัดพรรคร่วม เพื่อให้เห็นด้วยกับประเด็นของพรรคก้าวไกล ซึ่งบางเรื่องตนเห็นด้วย แต่มองว่าไม่ควรผูกมัดเอาไว้ หากจะแก้ไขหรือทำเรื่องอะไร ก็ควรไปดำเนินการในขั้นตอนรัฐสภาโดย MOU ควรทำให้คณะรัฐมนตรี ครม.ข้าราชการ ประชาชน 70 ล้านคน มีอุดมการณ์ร่วมกัน และเข้าใจตรงกันก่อน ซึ่งประเด็นเหล่านี้จะเป็นเรื่องที่พรรคเสรีรวมไทย จะส่งข้อเสนอแนะนี้กลับไปให้พรรคก้าวไกล เพื่อพูดคุยกันอีกที เชื่อว่าจะทันแถลงร่วมวันที่ 22 พฤษภาคม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ